สบายดีซำเหนือ เมื่อมาเยือนเถิงถิ่น ก้าวเข้าสู่แดนดิน ถิ่นแห่งวีรกรรม หน่วยแก้วซำเหนือ ได้เปล่งแสงสีงาม บารมีเลิศล้ำ สมคำกล่าวขาน
สบายดีครับ คลิปนี้ก็สิพาไปชมตลาดคือเก่าล่ะ แต่ว่าสิเปลี่ยนจากตลาดเช้าไปเป็นตลาดแลงนะ หลังจากที่มื้อเช้านี่พาไปเบิ่งตลาดปกติ เป็นตลาดสดนั่นล่ะครับ ที่ขายของตลอดมื้อ แล้วก็ข้าวของก็มีเทิงของที่ใช้ในชีวิตประจำวัน มีทั้งของป่าที่เอามาขายมารวมกันอยู่บ่อนนี้ เขาเอิ้นว่าตลาดเช้าครับ บ้านเฮาอาจสิเอิ้นว่าตลาดสดก็ได้ครับ มันมีอีกอยู่ตลาดหนึ่งเป็นตลาดแลง ซึ่งสิพาทุกๆท่านนั่นล่ะ ทุกๆคนนี่ไปเบิ่งว่าตลาดแลงเขาเจ้าเป็นจั่งใดนะ อันนี้ก็ยังอยู่ตลาดเช้าอยู่นะครับ ไปพ้อขนมปาดก็เลยซื้อเขากิน ห่อใบตองนะ คือข้าวต้มนี่ รสชาติมันก็ดี มันเป็นมันๆหวานๆจักหน่อย ก็ถือว่าแซ่บ เป็นอาหารพื้นบ้านพื้นถิ่นนะครับ นี่ล่ะครับ ก็มาฮอดแล้ว เป็นตลาดแลง ซึ่งขายของป่า ส่วนมากแล้วก็สิเป็นพี่น้องลาวเทิงนะครับ เพิ่นเอาของป่าซึ่งบ่ได้ปลูก มันเกิดขึ้นอยู่ตามป่านี่ล่ะนะครับ มาจำหน่ายมาขายนะครับ เบิ่งลักษณะแล้ว พี่น้องชนเผ่าลาวเทิงของเฮานี่มีแต่คนแข็งแรงเด้ สิพาย ถุงคล้ายๆถุงปุ๋ยนี่นะครับแต่ว่ามีสายสะพายหรือว่าก็มีกระสุ แล้วก็มัดติดหลัง ได้หน่อไม้แล้วก็เอาลงมาขายนะครับ ทุกคนบ่ได้บ่งบอกว่าเพิ่นมีความทุกข์เด้ เบิ่งสีหน้าสีตานะครับ ยิ้มปุยๆเลยอีหล่า
ซำเหนือสมคำลือสา หอยยิ้มเต็มใบหน้า ลุงป้าบ่าวสาวเอื้อเฟื้อ
สดใสดีเนาะเด็กน้อย รู้จักช่วยพ่อช่วยแม่ทำมาหากิน ตามวิถีของชนเผ่านั่นน่ะ ฝึกให้ลูกนี่แข็งแรง ฝึกให้ลูกนี่พึ่งเจ้าของได้ นะครับ อันนี้มีเทิงรุ่นเด็กน้อยกับรุ่น คุณยายนะครับ คุณยายนี่ล่ะสิถ่ายทอดวิธีการ ให้ลูกๆหลานๆว่าไปหาของป่าไปหาจั่งใดไปจั่งใดนะ อันนี้ก็แม่น พี่น้องจากประเทศไทยนะครับสนใจ เด็กเล็กเด็กน้อยเห็นเด็กน้อยบ่ได้สัมภาษณ์แต่ว่าเด็กน้อยก็เป็น CAI จักหน่อยเนาะ <laughs> สิถ่ายรูปแล้วก็เอาเสื้อปิดหน้า ครับอันนี้ก็คือลงมนต์เด็กน้อยเห็นเด็กน้อยบ่ได้นะครับ เป็นอันจะเข้าไปหาไปพูดไปคุยนำเลยครับเป็นคุณครูจากประเทศไทย ของเฮา <laughs> ขาดบ่ได้อย่างหนึ่งก็คือเซลฟีนี่นะครับเห็นคุณยายคนสวยเนี่ยมันอดได้จั่งใดเนาะมันก็ต้องเซลฟีนำกันจักหน่อยพู้นน่ะเด็กน้อยก็น่าสลอนออกมา เอาน้องปุ้ยก็ลอง เจรจากับเด็กน้อยลองเบิ่งนะครับ แอบถ่ายเด้น้องปุ้ยบ่เห็นกล้องเรา คุณหมอแหลกก็ อยู่ แถวหลังออกไปนะครับ
สบายดีซำเหนือ
นี่เล็กๆน้อยๆนะครับ ขึ้นไปหาของป่าแล้วก็ลงมาขาย เป็นตลาดแบกะดินบ่ได้มีห้างมีหยัง นะครับว่างตรงนี้ล่ะ เขาฮู้กันก็สิมีชาวบ้าน มาจับจ่ายมาหาซื้อหาขายเองนะครับ มันรู้กันโดยในว่ายามมื้อแลงสิมีของป่าจั่งซี้มาขาย อันนี้ก็เป็นหน้าหน่อลันหน่อขมพอดี ก็สิอุดมสมบูรณ์หรือว่ามากมายหลากหลายไปด้วยหน่อลันหน่อขมนะครับ จั่งเว้าไปแล้วล่ะหน่อลันก็สิบ่ขมดอกหน่อขมก็สิขม แต่สรุปแล้วก็คือหน่อสองชนิดนี้ก็คือแกงแล้วก็แซ่บหรือว่าไปเฮ็ดตามวิธีการของพี่น้องซำเหนือ มันก็สิแซ่บของเพิ่นอีกแบบหนึ่งนะครับ ออนซอนหลายไปเห็นนะครับ เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตก็คิดอยากไปอีกอยู่ มีพี่น้องป้องปายหลายอยู่ทางพุ่นก็ได้ ครับนั่งคุยกับยายกับเด็กน้อย
ซำเหนือสมคำลือซา หอยยิ้มเต็มใบหน้า ลุงป้าบ่าวสาว
เกือบสิท่อกันเนาะหน่อไม้ รุ่นราวคราวเดียวกัน
ฮับไทยต่างถิ่น มาเยี่ยมเยือนยินดีทุกเมื่อ
มีความสุขหลายแล้วได้ไปพบไปเห็นได้ไปพูดไปคุยกับพี่น้อง ลาวเทิงคนลาวซำเหนือของเฮาคนผู้ลาว ซำเหนือครับ สื่อความหมายเว้ากันต่างกันในจักหน่อยก็เดาความหมายกันออกนะครับ โอ้จีบคักเลยเนาะจีบคุณยายเอา บ่เป็นหยัง ครับ เห็นแล้วมันก็อดบ่ได้เนาะ มันก็ต้อง ได้คุยได้เว้ากัน สร้างมิตรสร้างไมตรี หน่อลั่นหน่อขมหมากจองหมากคาย เป็น ข้าวของประจำถิ่น ของพี่น้องซำเหนือ ครับอันก็คงจะเรียบร้อยกันแล้วล่ะนะครับก็คงจะได้ลา กันด้วย คลิป หรือภาพสุดท้ายข้างหน้าต่อไปนี่แหละครับ ครับลาก่อนตลาดแลงครับฝากติดตามช่อง ตามให้กล้องไปท่องเที่ยวในเด้อครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่ สบายดีครับ
หอยยิ้มเต็มใบหน้า ลุงป้าบ่าวสาวเอื้อเฟื้อ ต้อนรับไทยต่างถิ่น มาเยี่ยมเยือนยินดีทุกเมื่อ